สรุปผลการดำเนินงานกศน.อำเภออ่าวลึกประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภออ่าวลึกขอประชาสัมพันธ์กิจกรรม กศน.อ่าวลึกชวนวิ่ง เชิญชวนทุกท่านมาวิ่งกับกศน.อ่าวลึก ในวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภออ่าวลึกจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ส่งเสริมศักยภาพทางด้านการกีฬา กศน.อำเภออ่าวลึก ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวลึกเหนือ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ กิจกรรมการเรียนการสอนของทุกๆตำบล งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจหลักสูตรการทำขนมไทย ณ หมู่ สาม ตำบลบ้านกลาง อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ กศน.อำเภออ่าวลึกเปิดกลุ่มอาชีพ หลักสูตรการทำขนมไทย ในสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภออ่าวลึก โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ บ้านปันสุข กสิกรรมธรรมชาติ หมู่ สอง ตำบลอ่าวลึกใต้ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมเรียนนอกรั้วทัวร์ห้องสมุด นักศึกษากศน.ตำบลคลองหิน ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานอื่นๆที่ได้ดำเนินการ ร่วมส่งมอบรางวัลกาชาดให้กับอำเภออ่าวลึก วันรวมน้ำใจกาชาดอ่าวลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล ตำบลนาเหนือ และร่วมกิจกรรมจิตอาสา ณ สวนป่าสวัสดิการอุทยานพันไม้ ตำบลเขาใหญ่ ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวข้อ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเทคโนโลยีดิจิทัล ณ หอประชุมโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ บุคลากรกศน.อำเภออ่าวลึก อบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรกศน.อำเภออ่าวลึก เพื่อทบทวนความรู้ด้านการเงิน และการบริหารพัสดุภาครัฐ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลปลายพญา โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านการใช้สื่อดิจิทัล เพื่อการศึกษา ไลน์ โอ เอ ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภออ่าวลึก ณ โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทรา ภูพาโนรีสอร์ท จังหวัดกระบี่ โครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภออ่าวลึก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมร่วมใจสุข กศน.อำเภออ่าวลึก ข้อคิดคำคมในวันนี้ คนดีสำคัญที่สุด บายครูอุ๊ด